ขอบคุณค่ะ เนี่ยพัสดุลุงไส้ส่งมาจากไส้ส่งมาดอก บ่มีชื่อแต่ว่า มีเบอร์โทรแม่มีแต่เบอร์โทรแม่แตนก็เลยสิเปิดเบิ่งแต่ว่าลูกโทรมาบอกกูโทรมาถามแล้วว่า ของหอดได้ยังเพิ่นว่า ก็เลยสิเปิดเบิ่งก่อนว่ามันอีหยังบอกว่ายังไม่เห็นลูกก็ว่าส่งของมาให้จ้ะไอ้ของนี่แหละ โอ้แม่นแม่นแม่นพี่น้อง ปลาแห้ง โอ้ปลาหวาน ค่ะ ขอบคุณนะครับ โอ้กุ้งแห้งโอ้อัดนี่ก็ให้แกนดี กุ้งแห้งสองถุงจ้า ได้ใส่กระเทศ แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึก เป็นตัวแซ่บเลยตัวใสดีดีพี่น้อง ตัวใสดีดี นี่ปลายัง ปลาซิวแพติใหญ่ เออปลาซิวตัวนี้
ที่ใด เบิ่งเบิ่งชื่อกันน่ะ
นี่ไง
บ่มีชื่อ คนรับ
โอ้เอิญปลาซิวแล้วตัวขาวๆใสๆที่คือมันปลาแก้วปลาแก้วไปจะมาดูแพแท้
ปลาซิวอ๋อ
ปลาซิวปลาซิวใหญ่พอแพ
โอ้ กินบ่กุ้งน่ะ เฮ้ย
แซ่ใส่ต้มเขาให้กิน
บ่บ่ ฮะ
กุ้งแห้งฮอดแล้วเด้อลูกเอ้ยฮอดแล้วของฮอดแม่แล้ว พิจารณา
ขอบคุณนะ
ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย เฮ็ดหยังทำหยังไก่ขึ้นให้เกิน
กุ้งหวานเด้นี่เห็นบ่
สิแม่นดอก ทำอะไรก็ให้ก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่คิดไว้ให้สำเร็จทุกอย่างเลย นะครับเด้อเห็นแล้วฮะเกิดขึ้นแล้ว มีปลาหวานปลาหมึกปลาซิว อันนี้กุ้ง ลูกชายเขาส่งมาให้พี่น้อง เพราะว่าสิไปน้ำเขาเขากับบ่ได้ไปดอกคือปีนี้จ้อยจัดคือสิบ่ได้ไปใส่ดอกคือ ยากน้ำประมาณดา ประมาณดาบ่สำบายแล้วไปใส่บ่ได้ ก้าวจากเฮียนเลย เป็นโหลด ขอบคุณมากมากเด้อลูกชายกับลูกไฟก็ได้ ให้ร่ำรวยเงินทอง ทรัพย์สินมากมาย หาผู้สืบตระกูล อืมพี่ปลาหมึกนี่กินบ่ที่ย่างบ่ทอดดอกดังไฟย่างเอา จังบ่มัน อมเอาก็ไม่ใช่ถอดสวน <laughs> ไม่ใช่ถอดสวนมากินข้าวกับปลาหมึกนี่แล้วบ่า อร่อยอร่อยปลาหมึกตัวนี้คือสิบ่เข้มหลายหรอกจ้ะ งามไหม แต่อันมาบางหันกับแซ่บแซ่บของผู้ใดฝากมาเอาอย่างแซ่บ จ้ะจ้ะ เอาซ้ำนี่เด้อลูกเด้อ สวัสดีค่ะ